ราคานี้มีอยู่จริง บ้านเดี่ยวร้อยตารางวา ในหมู่บ้านเทพรัฐหนึ่ง บ้านฉาง ระยอง รีโนเวทใหม่ทั้งหลัง เหมือนได้บ้านหลังใหม่ ในราคาเพียง สองล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาท พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยห้าสิบ ตารางเมตร แปลนลงตัว สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ และ หนึ่ง ห้องทำงาน ครัวไทยและครัวฝรั่งแยกเป็นสัดส่วน หน้าบ้านหันทิศเหนือ ลมดี แดดไม่ร้อน อยู่สบายทั้งวัน ที่จอดรถ มุงเมทัลชีทใหม่ แข็งแรง ทนทาน จอดได้สองคัน ภายในมีแอร์สองเครื่อง ม่านสองชั้น เหล็กดัดทั้งหลัง พร้อมปั๊มน้ำและถังเก็บน้ำ ทำเลบนถนนบูรพาพัฒน์ บ้านฉาง เดินทางง่าย ใกล้โลตัสบ้านฉาง สาม กิโลเมตร โรบินสัน ห้า กิโลเมตร นิคมอุตสาหกรรมเอเชีย หก กิโลเมตร และหาดพยูนเพียง หก กิโลเมตร บรรยากาศโครงการเงียบสงบ ถนนกว้าง แปด เมตร รถสวนกันสบาย มีกล้องวงจรปิดทั้งโครงการ ไม่มีค่าส่วนกลาง และน้ำไม่เคยท่วม สนใจสอบถามหรือนัดชมบ้าน ติดต่อคุณสุเทพ โทร ศูนย์ หก ห้า หก ห้า หนึ่ง เก้า หก ห้า สี่